ข้อ 1 ทักษะการพูดเป็น ทักษะนี้เป็นหนึ่งในทักษะสำคัญ ที่จะทำให้แฟนรักคุณมากขึ้น เมื่อไหร่ที่คุณพูด เป็นคืออะไรครับ พูดเป็นคือ ไม่ถามเยอะ เช่นบางคนแฟนมีกิ๊กแฟนไปมีมือที่3แต่เรายิงคำถามบางอย่างเยอะจนเกินไป วิธีการพูดเป็นคืออะไร คือคุณไม่ควรถามแฟนเยอะ คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมครับที่ รู้จัก เพื่อนหรือว่ารู้จักคนรอบข้างที่ มักจะถามแฟนเยอะ บอกได้เลยถ้าวันนี้คุณอยากให้แฟนรักคุณมากขึ้น อยากให้แฟนคลั่งรักคุณมากขึ้น จงยิงคำถามน้อยลง โดยเฉพาะในกรณีที่แฟนมีกิ๊กหรือแฟนมีมือที่3คำถาม คุณอยากให้แฟนรักคุณมากขึ้น หรืออยากให้แฟน รักมือที่3มากขึ้น พิมพ์มาหน่อย ถ้าอยากให้แฟนรักคุณมากขึ้นพิมพ์1ถ้าอยากให้แฟนรักมือที่3มากขึ้นพิมพ์2นะครับพิมพ์มาหน่อย วิธีคือ ไม่ถามคำถามเยอะ ยกตัวอย่างเช่นทำไมกลับบ้านมาช้าจัง ไปไหนมาไปกับใคร ไปที่ไหนไปอย่างไร เป็นต้นเมื่อไหร่ที่เราถามคำถามเยอะ เขาจะรู้สึกสบายใจกับคุณลดลง นี่คือของแพงเลย นะครับ ซึ่ง คุณต้องรู้ว่าควรพูดอะไร ไม่ควรพูดอะไรด้วย อันนี้แอบเอาเนื้อหาในคอร์ส ให้ดูนิดนึงเป็นพรีวิวในคอร์สนะครับ นี่คือเนื้อหาในคอร์สนิดนึง Decoy Effect อันนี้เป็นเนื้อหาจากต่างประเทศเลยนะครับ ซึ่งเนื้อหาที่ครูทิมเอามา ส่วนใหญ่เป็นจากต่างประเทศเลย แล้วคุณสามารถนำไปลงมือทำได้ทันที โดยเฉพาะคนที่เรียนคอร์สเนี่ย เขาจะให้ค่าความรู้ และเขาจะลงมือทำและเขาจะตั้งใจและเขาจะเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตได้ นะครับแต่โอเควันนี้ทุกคนมาเรียนฟรีไม่เป็นไรครับ เรียนฟรีก็ได้ผล แต่คุณต้องนำไปลงมือทำด้วย โอเคไหมคุณต้องรู้ว่า ไม่ควรพูดอะไร และควรพูดอะไร ซึ่งในคอร์สก็จะมีสอนเช่นกัน นะครับ แต่วันนี้ เนื่องจากคุณสละเวลาอันมีค่า แทนที่คุณจะไปนั่งไถ ดูมุกตลกดูคลิปตลกต่างๆ แต่วันนี้คุณมาดูความรู้ คุณมาเพื่อยกระดับความรู้ คุณมาเพื่อยกระดับ และเปลี่ยนชีวิต ขอแสดงความนับถือต่อทุกคนที่มาดู เลย เพราะอะไรครับเพราะว่าคุณสามารถเลือกได้เลยว่า คุณสามารถเลือกที่ จะดูคลิปตลกตลกดูคลิปดาราทะเลาะกันดูอะไรต่างๆได้ที่ ไม่ค่อยเป็นสาระสักเท่าไหร่ อันนี้พูดตรงๆนะครับ แต่วันนี้คุณมาดูสาระข้อมูลความรู้เนี่ย เฮ้ย น่านับถือ นะครับแทนที่คุณจะใช้เวลาไปดูสื่ออะไรที่ไร้สาระแต่วันนี้คุณมาดู ข้อมูลความรู้ดีๆแล้วเอาไปนำไปลงมือทำกับชีวิต อันนี้คือเป็นสิ่งที่เจ๋ง สิ่งที่ยอดเยี่ยมเลย นะครับ ข้อ1คุณต้องพูดเป็น และเมื่อไหร่ที่คุณไม่รู้ว่าจะควรจะพูดอะไร ให้คุณไม่ถามคำถามเยอะ อันนี้คุณสามารถนำไปลงมือทำได้ทันทีเลยคุณเจอหน้าแฟนปุ๊บ เฮ้ยไม่ถามคำถามเยอะ คำถามที่มันเป็นในเชิงจู้จี้ครับ เช่น ไปทำไมไปที่ไหนไปกับใครไปยังไง ทำไมกลับบ้านมาช้าทำไมไม่ตอบทำไมไม่ตอบแชททำไมไม่โทรกลับ คำถามเหล่านี้ คือคำถามที่ สามารถพังความสัมพันธ์ลงได้ ดังนั้นถ้าคุณเลี่ยงตรงนี้ ปัญหาที่ตามมา จะน้อยลง มากๆต่อมานะครับคือจิตวิทยาข้อที่2การวางตัว ถ้าวันนี้คุณอยากให้แฟนรักคุณมากขึ้น คุณต้องวางตัวเป็น อยากรู้ไหมครับถ้าอยากรู้พิมพ์2นะครับสวัสดีครับคุณเปเป้นะครับสวัสดีครับคุณเปเป้ ถ้าอยากรู้ พิมพ์2จิตวิทยาการวางตัว สำคัญมากเพราะว่าอะไรครับเพราะถ้าเราไม่แก้จุดนี้ ปัญหาแฟนหมดรักปัญหาแฟนเฉยชา ปัญหาแฟน เปลี่ยนไป ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยพบเจอเยอะมาก ก็จะตามมาในท้ายที่สุด ถ้าคุณไม่แก้ เหล่านี้ นะครับ จิตวิทยาข้อ 2 การวางตัว มีดังนี้ คุณต้องไม่รายงาน คุณต้องไม่รายงาน ต้องทำตัวให้น่าค้นหา เพราะเมื่อไหร่ที่คุณไม่รายงาน คุณทำตัวน่าค้นหา แฟนจะรู้สึกว่า คุณเป็นคนหนึ่งที่มีความตื่นเต้นมากขึ้น คุณเป็นคนที่มีอะไรน่าค้นหามากขึ้น ถ้าคุณไม่รายงาน ถ้าคุณหายไปบ้าง 10 ชั่วโมงเป็นต้น นะครับ แต่ ต้องดูความเหมาะสมด้วย ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีเรื่องเร่งด่วน ไม่ใช่ว่ามีเรื่องเร่งด่วน แล้วเราหายไปอันนี้ก็ไม่สมควรนะครับ โอเคไหมครับ เราเก็ตตรงกันนะ ต่อมาคือไม่วิ่งไล่ ไม่วิ่งไล่คืออะไรครับคือการวิ่งไล่ตามอีกฝ่าย ถ้าคุณวางตัววิ่งไล่ตามอีกฝ่ายเช่นเฮ้ยเธอทำอะไรอ่ะ เธอจะรักฉันเมื่อไหร่ เมื่อไหร่เธอจะรักฉัน เมื่อไหร่เธอจะรักฉันมากขึ้นเมื่อไหร่เธอจะทำแบบนั้นแบบนี้แบบนั้นแบบนี้ นี่คือการไล่ตามอีกฝ่ายนี่คือการโฟกัสอีกฝ่ายมากขึ้น ซึ่งมันเป็นการวางตัวที่ทำให้อีกฝ่าย รู้สึกว่าคุณ มีคุณค่าลดลง ซึ่งหลายคู่นะครับเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่อีกฝ่าย เปลี่ยนไปหรือเมื่อไหร่ที่อีกฝ่ายรู้สึกหมดรัก สิ่งที่คุณควรทำ คือคุณควรทำให้อีกฝ่าย รู้สึก ว่าคุณเป็นคนมีค่า คุณต้องทำให้เขารู้สึกถึงคุณค่าในตัวคุณมากขึ้น และถ้าคุณ อยาก ให้เขารู้สึก ถึงคุณค่าในตัวคุณมากขึ้น คุณจะต้องพูดเป็น คุณจะต้อง มีการวางตัวที่ถูกต้อง มีการวางตัวแบบ High Class Woman ซึ่งผมเคยสอนเทคนิคเหล่านี้ ไว้ในคอร์สที่มีชื่อว่า High Class Woman เป็น Premium Course นะครับ High Class Woman 17 เคล็ดลับยกระดับความเลอค่าในตัวคุณ สิ่งที่คุณจะได้รับคือ วิธีทำให้แฟนเห็นคุณค่าคุณ 10 เท่า วิธีทำให้แฟนโหยหากลัวเสียคุณไป เคารพและให้เกียรติคุณ สบายใจกับคุณ และลดกำแพงในใจแฟนลงนะครับ เป็นการเรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์ทบทวนขออภัยครับ เรียนออนไลน์ทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพนะครับ ในไลฟ์นี้นะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ 9,900 บาท ถามว่าแพงไหม แพงครับ เพราะอะไรครับ เพราะคอร์สนี้เป็นคอร์สพรีเมียม แต่ละเทคนิคเนี่ยจะลงเนื้อหาเทคนิคย่อยไปอีก ที่คุณสามารถนำไปลงมือทำได้ทันทีนะครับ ถ้าวันนี้คุณติดปัญหาแฟนเปลี่ยนไป แฟนไม่สนใจ แฟนไม่แคร์ความรู้สึกคุณ แฟนไม่ให้ค่า หรือแฟนหมดรัก คอร์สนี้จะช่วยตอบโจทย์ แก้ปัญหาด้านนั้น โอเคไหมครับ ราคาเต็มอยู่ที่ 9,900 บาท แต่โปรพิเศษวันนี้สำหรับคนที่ดูไลฟ์นี้ จ่ายเพียง 3,900 บาท แต่โปรนี้นะครับ ให้ 5 คนแรก 5 คนแรกที่ไปที่ LINE แอดแคปหน้าจอนี้แล้วไปที่ LINE แอดนะครับ แล้วบอกว่าพิมพ์ว่าสนใจค่ะ High Class Woman ถึงเวลาแล้วที่คุณจะยกระดับคุณค่าในตัวเอง ให้เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ ยกระดับความเลอค่าในตัว ให้ทวีคูณ ทวีคูณ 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 มากขึ้นนะครับ โปรนี้ให้ 5 ท่านแรกเท่านั้น และตอนนี้เรากำลังรันคอร์สนี้อยู่ หลังจากเรารันคอร์สนี้เสร็จ ราคาจะปรับไปที่ 4,900 บาทนะครับ แล้วครูทิมปรับราคาแล้วปรับราคาเลย ไม่มีลด โอเคไหมครับ ดังนั้นคุณมั่นใจได้เลยว่าคุณ CF ในราคานี้ เป็นราคาที่คุ้มที่สุด โอเคไหมครับ ในอนาคตจะไม่มีราคาที่ถูกกว่านี้แน่นอน การันตีนะครับ ไปที่ LINE @KRUTIM แล้วพิมพ์สนใจค่ะนะครับ แคปหน้าจอนี้ไปที่ LINE แอดได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันในคอร์สเรียนนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับ ใครมีคำถามไหนก็ทักสอบถามได้ที่ LINE @KRUTIM แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับไลฟ์วันนี้ครูทิมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน